สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
พวกเราทีม
แพนด้าหัวฟูอีฉันนะคะหนังซาหินนามาสตูลค่ะ
หัวฟู
ค่ะดิฉันนะคะนางสาวสุริพรแซ่ลิ้มค่ะ
สวัสดีครับผมนายโยธินแซ่ซุงครับ
บรนะคะสาขานิเทศศาสตร์มหาวิทยาลัยราชภัฏภูเก็ตค่ะ
ค่ะก็ วันนี้เราจะมาเสนอว่า กลุ่มเราเนี่ยได้เลือกทำประเด็นของการเท่าทันสื่อ ซึ่ง ปัญหาแล้วก็สาเหตุที่เราจะทำเนี่ยนะคะก็คือเรื่องของการเสพสื่อโดยไม่มีสติ
ใส่ล่ะใส่ไม่มีสติอะ
เคยเป็นไหม ไม่มีสติเคยไหม
เคยเป็นแน่นอนฮะอันเนี้ย
เคยเป็นใช่ไหมคือเสพโดยไม่มีสติเสพโดยที่ไม่ยอมพิจารณาก่อน
ใช่
เสพโดยที่ไม่มีวิจารณญาณในการรับชมการอ่านเลย
ไม่อ่าน เออ
อ่า
เจอไหมเคยเจอใช่ไหม
เห็น
เคยเจอแน่นอน
อ่านเทียนแบบอ่านเคปผัดหัวข้าวได้แบบนี้อุ้ยอย่างโอ้ยปิดโรงเรียนปิดเทอมเปิดเทอมเดือนนี้เดือนธันวาเดือนพฤศจิกาเขาเดือนเปิดเทอมแชร์กันไปพอข้าวไปอ่านจริง
คุณโดนหลอกแล้วค่ะ
ๆถูกหลอก
ใช่
เคยเจอปัญหา
ไอ เราก็อุตส่าห์ดีใจเฮ้ยโรงเรียนปิดเทอมยาว
เออ
เปล่า
บางคนก็แชร์แชร์แชร์เห็นไหมคนอื่นเขาก็เข้าใจผิดกันหมดหรอ
บางคนก็ โพสต์รูปเพื่อจะเรียกไลค์
อ่า
เพื่อเรียกไลค์เพื่อที่จะใส่ร้ายคนอื่นอย่างเงี้ย
อ่า
อืมใช่
เจอบ่อยๆนะไอ้เรื่องอย่างเงี้
เจอเจอใช่
บ่อย
ยที่แบบชอบแบบ
ใช่
ใส่ร้ายคนอื่นแบบว่าอุ๊ยเราหมั่นไส้คนนี้เราอาจจะทำเฟซปลอมไปแกล้งคนนี้ก็ได้ว่าไอ้คนนี้มันไม่ดีนะบางทีก็ไป
อ่า
เอาไปดูดรูปเขามาไปใช้นี้เขามา
ไปเอารูปเข้ามา
พออันนี้ก็แชร์ออกไปคนที่ไม่รู้เรื่องคนที่ไม่ยอมศึกษาให้ดีคนที่ไม่ยอมอ่านพิจารณาให้ดูดี
อืม ไม่รู้เรื่อง
ก็ไปว่าเขาไปซ้ำ
อืม
อืม
เติมเขาอีกทีนึง
บางทีแค่คำพูดอะนะคนเรานะก็แบบทำให้คนอื่นเขาเข้าใจผิด
ใช่
ก็เลยเสียหมดเบอร์
เพราะว่า แน่นอนนะ Facebook มันเร็วเร็วทุกอย่างข่าวเร็วคำพูดเร็วทำอะไรไปสักแป๊บเดียวเนี่ยถ้ามันเป็นแบบคนเขาชอบอ่ะคนมันดึงดูดคนอ่ะแล้วมันเป็นเรื่องที่ติดลบอ่ะ
อืม อืม
คนมันก็ชอบคนมันก็จะเข้าไปดู
ใช
วิวก็เป็น่ ล้านเป็นแสนเป็นหมื่นคน
อืม
ดูกันแล้วก็มาตัดสินว่าไอ้คนเนี้ย แย่แน่ๆไอ้คนนี้นิสัยไม่ดีแน่ๆทั้งที่ความจริงแล้วเขาถูกแกล้งเขาถูกหลอกอาจจะไม่ใช่เป็นแบบนั้น
อืม อืม
ใส่ร้าย
จริงๆก็ได้ใช่
อืม
ดังนั้นเนี่ยควรเล่นให้มีสติมากขึ้น
เคยทำเพื่อนก็ไม่ละอยู่
หืมประจำอ๋อไม่ใช่
เฮ้ย
ไม่ใช่ไม่ใช่ ไม่เคยไม่เคยจ้าไม่เคย
อย่ารุดนะ
ไม่เคย
อย่านะไม่ดีนะอืม
เพราะเราเป็นคนที่จะเข้าไปเปลี่ยนดังนั้นเราจะเปลี่ยนที่ตัวเองแน่นอนพวกเราไม่เคยทำแบบนี้และพวกเราเป็นนักนิเทศศาสตร์ที่
ครับ
มีสติมากพอเป็นคนที่อ่านมากพอ
ใช่ ใช
ดัง่นั้นเราเนี่ยก็จะเอาความรู้สึกเอาความรู้ของพวกเราที่มี
จะเป็น
จะไป เป็น
กระบอกเสียง
ใช่จะเป็นเหมือนกระบอกเสียงกระบอกหนึ่งเหมือนพวกเราเนี่ยจะเป็นพยายามที่จะไปเป็นคนที่ไปปลูกฝัง คนอีกหลายๆคนที่ยังไม่มีสติที่ยังไม่มีการพิจารณา
อ่า
เรื่องแบบนี้เนี่ย ดังนั้น ขอให้พวกเราเนี่ยนะ ได้เข้าสู่30ทีมสุดท้ายด้วย <laughs> เพราะว่าเราเห็นเรื่องนี้กันเกือบทุกวันถูกไหม
อืม
ใช่
จน
ชีวิตประจำวันแล้วเนาะถือว่าต้องเจอเออ
เจอ จนเรารู้สึกว่า ทำไมมันยังไม่หมดไปสักที
บางคนนั่นเขาอาจจะแบบไม่ได้คิดเล็กคิดน้อยไงว่าเออมันแชร์แบบนี้เออไม่เป็นไรไม่เป็นไรแต่พอนานๆเข้าไปนานๆเข้าไปเอ็นคนที่ว่าเขาใส่ใจเขาคนที่เขาคิดมากคนที่เขาคิดเยอะๆไอ้เหมือนเรานักนิเทศศาสตร์คนนี้ก็รู้อยู่ใช่ไหมชอบอ่านชอบ search นู่น search นี่ห้ามันรู้อยู่แก่ใจว่ามันไม่ใช่มันผิดนั่นเออ
ใช่
ใช่เช่นบางทีเราตื่นมาตอนเช้าเนาะเราก็จับโทรศัพท์เลย
ใช่ทุกๆเช้าแน่นอน
อ่า
นั่นแหละ
ทุกคนต้องจับโทรศัพท์
ดูข่าวก่อนเลยเฮ้ยวันนี้มีข่าวอะไรอัปเดตบ้างใช่ไหมอ่า
อืม อืม เราอ่านแล้วก็แชร์
พอบางคนแชร์แชร์แชร์มาเจอข่าวแบบนี้
อืม
เฮ้ยมันจริงเหรอ
มันจริงเหรอ
อ่
เออ
ดังนั้น
า
เราควรมีสติให้มากขึ้นเราควรอ่านแล้วก็เอ๊ะมันจริงไหม
ใช่
ใช่
เราควรที่จะแชร์ไหมหรือเรารอ่ก่อนว่า
ใช
ให้ข่าวมันแน่ใจก่อนไหมครับว่ามันเป็นแบบนั้นจริงๆแล้วเราค่อยแชร์ไปบอกคนอื่น
อืม เออเหมือนเรานะที่ว่าแบบชอบอ่านข่าวแล้วแคปชอบเป็นคนที่ว่าแบบอ่านแล้วแบบชอบแคปมาให้เพื่อนเลยว่าเฮ้ยมันจริงไหมเอออะไรแบบนี้บางทีเราว่าอ่านแล้วนะแต่ว่า
จริงไหม
มันยังมีคำพูดบางคำที่แบบมันจริงหรือไม่จริงมันต่างกันอยู่เลย่ต้องมาถามเพื่อนนะว่ามันใช่ว่าไม่ใช่อันเออ
ใช อ่ะ ใช่แล้วเราก็อย่าเพิ่งทุกๆครั้งก็จะบอกเพื่อนว่าอย่าเพิ่งด่วนตัดสินอย่าเพิ่งด่วนสรุปทุกสิ่งทุกๆอย่างที่มันเพิ่งออกมา
อื ม ใช
ร่อเวลาสักแป๊บหนึ่ง ให้มันแบบว่าเฮ้ยมันจริงนะแล้วเราค่อยแชร์ดีกว่า
อืม
นั่นมันจะเป็นประโยชน์กับคนอีกหลายๆคน ที่กำลังรอข่าวหรือรอสิ่งที่เรากำลังแชร์อยู่ ดังนั้นควรมีสติให้มากขึ้นโอเคดังนั้นพวกเรานะคะทีมแพนด้าหัวฟูเนี่ยค่ะก็ขอฝากเนื้อฝากตัวฝากหัวใจนะคะแล้วก็ให้ไปอยู่ในใจของคณะกรรมการทุกคนนะคะ
สักนิดหน่อยก็ยังดี หรือมากๆก็ได้
ถ้าเกิดว่าอยากได้เรื่องเท่าทันสื่อเนี่ยก็เลือกพวกเรานะคะเพราะว่าพวกเราเนี่ย เหมือนกับว่า
ฮะ
อยากทำอ่ะอยากทำจริงๆเรื่องนี้เพราะว่ามันเป็นอะไรที่เราเจอกันทุกวันแล้วเราก็อยากจะเปลี่ยนแปลงมันสักครั้งหนึ่งในชีวิตถือว่าเรายังได้ทำอะไรในคือเหมือนกับเราได้ทำเพื่อสังคมบ้างอะไรอย่างเงี้ยค่ะงั้นก็ฝากทีมพวกเราด้วยนะคะแพนด้าหัวฟูค่ะ
เออ เรื่องเนี้ย ใช่ อืม คิดดีไอดอ
ที่ดีไอดอล
ลบ๊ายบาย